สวัสดีทุกคนนะคะ นิทานพื้นบ้าน ควายกับนกเอี้ยง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง มีควายตัวใหญ่ ชื่อควายคำอาศัยอยู่ มันเป็นควายใจดี แต่ก็มีนิสัยดื้อ ไม่ค่อยฟังใคร วันหนึ่งควายคำเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆ ก็มีนกเอี้ยงตัวเล็กบินมาเกาะบนหลัง นกเอี้ยงพูดว่า เจ้าควายคำ ข้างหน้าในพงหญ้ามีหนามกับงูพิษ ระวังเดินไปเหยียบนะ ควายคำหัวเราะ <laughs> เจ้าเป็นแค่นกตัวเล็ก รู้จักอะไรกับพื้นดินมากกว่าข้า ควายตัวใหญ่ผู้เดินทุ่งมาหลายปี ควายคำไม่ฟังคำเตือน เดินต่อไป และแล้วมันก็เหยียบหนามแหลมเข้าเต็มเท้า เจ็บจนร้องลั่น แถมงูพิษที่ซ่อนอยู่ยังเลื้อยออกมาเกือบกัดอีก โชคดีที่นกเอี้ยงบินโฉบมาไล่งูได้ทัน ควายคำรู้สึกละอายใจ จึงกล่าวกับนกเอี้ยงว่า ขอโทษนะ ที่ข้าไม่ฟังคำของเจ้า แม้เจ้าตัวเล็ก แต่เจ้ามองเห็นสิ่งที่ข้ามองไม่เห็น นับจากวันนั้น ควายคำก็ยอมให้เพื่อนตัวน้อยช่วยเตือน และทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันตลอดมา ข้อคิดนะคะ ไม่ว่าผู้ให้คำเตือนจะตัวเล็กหรือใหญ่ สำคัญที่ใจเปิดรับและมองคุณค่าของคำแนะนำ เพราะบางครั้งสิ่งเล็กน้อยก็ช่วยชีวิตเราได้ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังด้วยนะคะ